สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไฟฉายของยี่ห้อ Naturehike ครับ นี่เลยครับ ยี่ห้อ Naturehike นะครับ ตัวไฟฉายก็จะเป็น Aluminium แล้วก็ไฟฉายเนี้ยมีความสว่างอยู่ที่1000 Lumen เนี่ยครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยไฟฉายตัวเนี้ยมีเขาเรียกอะไรอะเป็น power bank ด้านในตัวก็คือ 2,600 มิลลิแอมป์ เอาไปชาร์จช่วยกับ พวกโทรศัพท์ได้ แล้วก็เป็น USB Type C ด้วย ตัวนี้สามารถซูมเข้าซูมออกได้ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 130 กรัม นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 130 กรัม ตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็ ไปดูกันเลยดีกว่า ข้างในกล่องมีอะไรบ้าง กล่อง ด้านในก็จะมีครับ คู่มือ วารันตี แล้วก็บัตร PC นี่ครับ กล่องสีดำนี่คือ มันคือสาย USB Type C ครับ แล้วก็ USB Type A ก็คือเอาไว้ชาร์จตัวมันเองนะครับ หรือเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้อยู่ แล้วก็ถุงสำหรับใส่ไฟฉายตัว ครับ ถุงผ้าก็มี ก็ใช้ได้อยู่ แล้วตัวนี้ก็เป็นปลอกใส่ทำเป็นโคมไฟ ตัวนี้เป็นตัวไฟฉาย มีสายคล้องข้อมือมาให้ด้วย นี่ครับ ยืดขยาย ยืดซูมครับ วัสดุเป็น Aluminium น้ำหนัก130 กรัม ความสว่างอยู่ที่1000 Lumen ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ตัวเครื่องก็เป็น Aluminium ด้วย กันน้ำ IPX4 ชาร์จเป็น power bank ได้ด้วย ก็ถือว่าพกไปก็คุ้มนะ เป็นโคมไฟ นี่ครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านล่างด้านหลังนะครับ นี่ครับ สวิตช์ปิดเปิด ปึ๊บ นี่ครับ โคมไฟ ก็สว่างใช้ได้อยู่ ตัวนี้จะมี3ระดับ ความสว่าง เดี๋ยวลองให้ดู นี่ครับ อันนี้เป็นระดับสว่างสุดครับ สว่างที่สุดแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น สว่างปานกลาง ตรงนี้ก็จะเป็นสว่างน้อยสุด กดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บจะเป็น ไฟ SOS นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็คือปิด นี่ครับ ซูมขยายได้นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับซูมขยาย ซูมขยายก็แค่นี้ครับ นี่ครับกดหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ นี่สว่างสุดสว่างกลางสว่างน้อย แล้วก็ SOS แล้วก็ปิดเปิดแล้วก็กดครั้งเดียวครับนี่ครับ กลาง ครับ แล้วเวลาจะชาร์จนี่ครับตัวท้ายไฟฉายก็จะมี นี่ครับเป็นยางปิดไว้ ตรงนี้เป็นสวิตช์มันครับ แล้วก็เป็น USB A นี่ครับ USB A ไว้สำหรับ ชาร์จเป็น power bank แล้วก็เป็น USB Type C อันนี้ไว้สำหรับ ชาร์จให้กับตัวมันเองก็คือเสียบปลั๊กไฟครับ ก็คือชาร์จเข้ากับตัวอันนี้ไปเสียบกับตัวอะแดปเตอร์หรือแหล่งจ่ายครับ แล้วก็มาเสียบชาร์จ เข้ากับตัวไฟฉายแค่นั้นเอง นี่ก็ เป็นโคมไฟ สวยๆไว้ในเต็นท์ ก็ถือว่าโอเคนะน้ำหนักก็เบาดี นี่ครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ในกล่องก็จะมามีอยู่เท่านี้ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ